สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถคือเก่าครับ มาเบิ่งรถ บ่ได้มารีวิวรถนะครับ มาเบิ่งว่ามันสิคือบ้านเราบ่ นี่นะครับ มื้อนี้เปลี่ยนคันครับ แต่ว่ามาไถนาคือเก่าครับ ไถนาคือเก่า มื้อนี้เอา KUBOTA มาครับ KUBOTA ร้อยสามสิบห้าแรง เอ็ม หก หนึ่งสามห้า KUBOTA คันใหญ่ครับ ร้อยสามสิบห้าแรง แต่ว่ารูปลักษณ์ body มันอาจจะบ่คือบ้านเรานะครับ รุ่นนี้บ้านเราผมก็ทันได้เห็นนะครับ เห็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีอยู่ร้อยสามสิบห้านะครับ มาเบิ่งรอบๆตัวรถนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้า ด้านหน้าบ่มีนะครับ เกาหลีบ่ใช้ ใช้เป็นเบส นี่นะครับ เบิ่งท่อรถครับ ผมว่ามันท่อสูบน้ำ พู้นครับ อันนี้เป็นหม้อกรอง ท่อพักครับ ท่อพัก นี่นะครับ รถคันนี้เป็นรถเก่าครับ ซื้อมาได้ประมาณสามปีครับ สามปีกว่ากว่า นี่นะครับ โอ้ ย้อนแสงจักหน่อยนะครับ ใส่ผานไถคือเก่าครับ ผานไถอันเก่าที่ผมไปไถมานั่นนะครับ นี่ครับ รถบ่กี่พันชั่วโมงครับ รถบ่หลาย แต่ว่ายางเบิดแล้ว นี่ครับ ผมให้เบิ่งท้าย ท้ายมันเป็นเข้าไปข้างในครับ ท้ายบ่โผล่ออกมาหลาย นี่นะครับ สูงครับ KUBOTA สูง สูงแต่ว่าเป็นตาย้านครับ เพราะว่าฐานล้อมันแคบครับ มันเป็นคล้ายคล้ายรถล้อโยงครับ แต่ว่ายางหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วครับนี่ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่ นี่ครับ ถังน้ำมันก็อยู่ข้างล่างนะครับ คานหน้าก็ยังเป็นระบบปิดคือเก่าครับ คานหน้านี่ครับ รถใหญ่แต่ก็เป็นคานระบบปิดครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางในนะครับ ว่ามันสิมีปุ่มอิหยังต่างจากบ้านเราหลายบ่ครับ รถสกปรกแหน่ครับ มีแต่คนขับบ่มีคนดูแลครับ ขับหลายมือครับ เดี๋ยวผมสิไปนั่งให้เบิ่งนะครับ นี่ครับมุมมอง โอ้ สูงครับ สูงครับ หางนี่เห็นอยู่ต่ำๆครับนั่น แต่ว่าอันนี้นี่เห็นรอบทิศเลยครับ นี่นะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ หน้าปัด นี่ครับระบบเกียร์ เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ ใส่ใส่ไฟฟ้าทั้งคันครับ นี่ครับ มี S มี N มี M ครับ N แล้วก็ L ครับ อันนี้ก็เป็นโหมดอิหยังมันบ่ ผมก็บ่เคยใช้เที่ยอ่านบ่ออกครับ ก็ใช้ปกติทั่วไป หางก็ยกไฟฟ้าครับ อันนี้ยกหางไฟฟ้า เกียร์เข้าไฟฟ้าครับ นี่ครับ ก็หลายปุ่มอยู่ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นปุ่มอิหยังแหน่เนาะครับ ผมก็บ่ได้เชี่ยวชาญปานนั้นนะครับ อันนี้ก็มีเทป แต่ว่า พี ที โอ นี่ให้มาสองรอบครับ ให้มาสี่ ห้าร้อยสี่สิบกับรอบพันครับ อันนี้ก็แอร์ อันนี้ก็เทปเนาะครับ นี่ก็ควบคุมไฟต่างๆ อันนี้ก็ปั่น พี ที โอ ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเข้าสองเพลา ก็มีหลายโหมดครับ ออโต้ก็มี อันนี้ก็ปัดน้ำฝนครับ อันนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับนี่ shuttle ครับ เข้าง่ายครับ ใช้นิ้วเดียวครับ เดินหน้าถอยหลัง บ่ได้ <coughs> บ่ค่อยเหยียบคลัตช์จักเที่ยครับ ส่วนมากบ่ค่อยได้เหยียบคลัตช์ เดี๋ยวผมสิสตาร์ทฟังเสียงให้เบิ่งนะครับ ให้ฟังนะครับ นี่ครับ เข้าเกียร์ N KUBOTA บ่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ เข้า N แล้ว สตาร์ท นี่ครับ หน้าปัด รถพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าชั่วโมงครับ รถสามปี สามปีกว่า สี่ปี ฟังเสียงนะครับ เสียงเงียบครับ ท่อใหญ่แต่ว่าเสียงเงียบครับ นี่นะครับ นี่ครับ คันเร่งไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นหน้าจอครับ โอ้ บ่เห็นครับ ลูกเล่นก็บ่ถือว่าหลายปานใดครับ KUBOTA อยู่นี่ บ่คือรุ่นอื่นๆ นี่นะครับ เสียงก็สิประมาณนี้ครับ รอบสูงสุดก็สองพันกว่าครับนี่ อันนี้คันเร่งสุดแล้วครับนี่ บ่ถึงสองพันห้าครับ ผมขออนุญาตดับนะครับ สูงครับ บันไดสามขั้น นี่ครับ บันไดสามขั้น แตกไหมครับกระจกนี่ กระจกเดี๋ยวเบิ่งบ่มีครับ กระจกมองข้าง นี่นะครับ คร่าวๆผมก็บ่รู้จักหลายหรอกครับ ก็รู้จักแต่ตัวที่ผมใช้ดู๋ดู๋ ก็พื้นฐานทั่วไปล่ะครับ คือบ้านเรา เพราะว่าภาษาอื่นผมก็อ่านบ่ค่อยออกเนาะครับ ผมก็บอกได้ส่ำนี้ล่ะครับ ก็เดี๋ยวผมสิไถนาต่อนะครับ ทำงานต่อ ก็ท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ กดติดตาม ครับผม สวัสดีครับ